อย่าเพิ่งรักใคร ถ้าเรารู้ตัวว่าไม่พร้อมที่จะรับมือกับความเสียใจ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม เรื่องนี้เป็นความจริงนะครับ ไม่ว่าใครก็ยากที่จะปฏิเสธ แต่ถึงอย่างนั้น ความรักก็เป็นเหมือนทุกสิ่ง ไม่ใช่ว่าจะเหมาะสมกับทุกคน เพราะฉะนั้นเรามาฟังแง่คิดดีๆที่ Nakashima Channel นำมาฝากเพื่อกันในวันนี้ดีกว่านะครับ แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับใน อย่าให้ความเหงาหลอกเราว่ากำลังต้องการความรักนะครับ ความรักเป็นเรื่องมากกว่าแค่รัก แต่ความรักเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต เป็นเรื่องของการบริหารจัดการความสัมพันธ์ ความรักจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความรักเรียกร้องความเข้าใจ และต้องการความรับผิดชอบ คนทุกคนควรมีความรัก และควรรักใคร ถ้าหัวใจบอกว่ารักนะครับ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ทุกครั้ง และไม่ใช่ทุกเวลาที่ความรักเรียกหา แล้วเราต้องกระโจนออกไปในความรักเสมอ บางครั้งบางคราแม้อาจจะดูเหมือนมีเหตุผลมากมายนะครับ ที่เราจะรักใครบางคน แต่มันก็มีบางเหตุผลเหมือนกัน ที่บอกให้เรารู้ว่าเรายังไม่ควรที่จะรัก และเรายังไม่พร้อมที่จะรักด้วย อย่าเพิ่งรักใคร ถ้าเรารู้ตัวว่าไม่พร้อมรับมือกับความเสียใจ ความรักไม่ได้นำพาซึ่งความสุขสมหวังเสมอไปหรอกนะครับ ในทางตรงกันข้าม คนเราต้องยอมพบเจอกับความผิดหวังนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อที่จะได้เจอกับความสมหวังในความสัมพันธ์สักครั้งหนึ่ง เป็นการสมหวังในความรัก ครั้งที่จะอยู่กับเราตลอดไป แต่ถ้าเรารู้สึกว่าใจเรายังอ่อนแอเกินกว่าที่จะเสียใจ เปราะบางเกินกว่าจะรับแรงกระแทกของความผิดหวังได้ในตอนนี้ การเก็บหัวใจไว้รอวันที่พร้อม ไม่มีคำว่าสายเกินไป จงรักใคร เพราะว่ารัก อย่ารักใคร เพียงเพราะว่าเหงา บ่อยครั้งนะครับ ความเหงาทำให้รู้สึกว่าเราต้องการใครสักคน แต่ความรู้สึกว่าเราต้องการใครสักคนนั้น มันไม่ใช่ความรู้สึกเดียวกันกับความรัก เพราะความรักคือความรู้สึกที่เราอยากมีใครคนนั้นไปตลอดชีวิต อย่าให้ความเหงาหลอกเราว่าเรากำลังต้องการความรัก เพราะความรักที่เกิดขึ้นจากความเหงา มักจะไม่ยืนยาว และสร้างความปวดร้าวให้หัวใจของคนสองคนได้เสมอ รักในวันที่เราพร้อมเป็นผู้ให้ ความรักไม่ใช่การเรียกร้อง ไม่ใช่การสนองความปรารถนาใดของตนเอง ความรักคือความสุขที่ได้ให้ และความพอใจที่ได้เห็นคนที่เรารักมีความสุข ความรักต้องการความเสียสละ เมื่อเรารักใครนะครับ เราอาจจะต้องยอมสละความเป็นเราครึ่งหนึ่ง เพื่อที่เราทั้งคู่จะเป็นเราที่ดีพอกับสิ่งอีกครึ่งหนึ่ง จะเป็นสิ่งที่พอดีกัน ที่เราตามหามาตลอดชีวิต เมื่อมีความรักจงแน่ใจซะก่อนนะครับ ว่าเราพร้อมที่จะเป็นฝ่ายให้ ไม่ได้หวังเพียงแค่จะเป็นฝ่ายรับนั่นเอง เห็นไหมครับสำหรับอย่าให้ความเหงาหลอกเราว่ากำลังต้องการความรักที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ แล้วถ้าเพื่อนเราฟังข้อมูลนี้แล้ว มีแง่คิดอยากจะเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ